มาเบิงป้าบัวศรีเก็บผักบุ้งวันที่สองแล้วค่ะ มื้อวานนี่ก็ส่งไปสามสิบกิโล มื้อนี้เขาเอาอีกจักโลเนาะ
เขาก็เอาแม่ค่ะเอาสิบห้าโลคือเก่าแหละแต่ว่าจะสิขึ้นรถจักสองสามถุงจะตั้นบ่จัก ห้าโลจักถุง
มื้อนี้เก็บอีกสามสิบกิโลคือเก่า ป้าบัวศรีบอกว่าส่งพ่อค้าในบ้านนี่สิบห้ากิโล ขึ้นรถตลาดอีกสิบห้ากิโลว่าซั่น เพิ่นเก็บมาได้ครึ่งแปลงแล้วมื้อวานนี่เหลืออีกครึ่งแปลงนี่ค่ะ แปลงใหญ่ๆจั่งซี้ นี่ แล้วก็เหลืออีกแปลงหนึ่ง ที่บ่ทันได้เก็บเลย ป้าบัวศรีลงทุนไปสองร้อยกว่าบาท ซื้อปุ๋ยสามกิโลกับซื้อเมล็ดพันธุ์ ถึงสิราคาบ่ค่อยดีช่วงนี้ ป้าบัวศรีก็บอกว่ามันก็พอได้อยู่ว่าซั่น เพราะว่าเราบ่ได้ลงทุนหลาย ใบก็บ่เป็นราเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ฉีดยากันราอิหยังเลย อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่ ช่วงหนึ่งน่ะ ฝนมันบ่ค่อยตกก็ได้ ฝนตกบ่แรง ก็เลยบ่ค่อยเป็นราค่ะ ใบยางงามยางสวยหรูเลย ลงทุนต่ำ ได้กำไรอยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ได้ยินว่าผักบุ้งก็บ่เป็นราคาปานใดว่าซั่น นอกจากป้าบัวศรีสิปลูกผักบุ้งแล้วป้าบัวศรีเพิ่นก็ปลูกผักกาดหินนำพี่น้อง ผักกาดหินจักหน่อยก็ได้เก็บ ขายผักบุ้งต่อ เอ้ย ขายผักบุ้งแล้ว แล้วก็เก็บผักกาดหินต่อที่นี่ กำลังงามเลยค่ะ บ่แม่นใกล้สิพอเก็บแล้วบ่นี่
เก็บละ มีเวลาเก็บ
อืม พอเก็บแล้ว แต่บ่ทันมีเวลาเก็บเพิ่นว่า เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็เก็บผักบุ้ง เหลืออีกแปลงบักยาว คาดว่าอีกสองมื้อสามมื้อจั่งสิเก็บแล้วว่าซั่น ฟ้าวเก็บเด้อ มันสิ มันสิแก่ก่อนเดะ มันยาวไวไว มาเบิ่งผักกาดหินอีกค่ะ ผักกาดหินต้นนี้กำลังดี ต้นขนาดนี้กำลังกินดี กำลังอ่อนๆค่ะ มื้ออื่นน่าสิเก็บได้ละมั้งผักกาดหินนี่แหม แสงแดดอ่อนๆออกมาแล้ว ทางนี้ก็จะเป็นต้นถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวกำลังงามคือกัน นี่ ช่วงนี้หน้าฝนก็สิบ่ค่อยได้รดน้ำปานใด ก็จะมีฝนทิ้งช่วงเพิ่นก็สิรดน้ำอยู่ค่ะ ต้นถั่วฝักยาวเพิ่นก็ปลูกไว้บ่หลาย แต่ว่าถ้าแม่นกินก็กินบ่เบิดคือเก่าค่ะ ก็ต้อง ต้องได้ขายละส่ำนี้ก็ได้ ผักกาดหินก็สิปลูกแซมกันไว้กับผักบุ้งกับต้นถั่วนี่ล่ะค่ะ กำลังงามเลย ผักกาดหินแบบนี้แมลงบ่ค่อยกิน ปลูกง่ายค่ะ อายุแค่ยี่สิบกว่าวันก็เก็บขายได้คือกันกับผักบุ้งค่ะ ช่วงหนึ่งน่ะเป็นราคาเนาะโลละยี่สิบสามสิบบาท มาทางนี้ก็สิเป็นผักกะเพราค่ะ ผักกะเพราก็กำลังงาม ผักกะเพราก็บ่ค่อยเป็นราคาหน้าฝน เพิ่นก็เลยปล่อยให้ขึ้นดอกจั่งซี้บ่ค่อยมีเวลาเก็บส่งตลาดเพิ่นว่า เอาไว้เฮ็ดกับข้าว มันก็หลายเกินไป พู้นนะ แปลงบักใหญ่หนึ่งเลาปลูกไว้ ทางนี้เป็นพริกขี้หนู พริกขี้หนูก็อย่างงามอย่างสวยเลยค่ะ สวยหรูเลยบ่เป็นโรคเลย บ่แม่นพริกขี้หนู เป็นเม็ดใหญ่ๆ พริกขี้หนูเม็ดใหญ่ค่ะ พริกขี้หนูสิมีสองแบบ มีแบบเม็ดน้อยกับเม็ดใหญ่ แต่ว่าอันนี้เป็นเม็ดใหญ่ค่ะ หันมาเบิ่งผักป้าบัวศรีอีกคือเก่า เบิ่งจั่งใดก็บ่เบื่อค่ะพี่น้อง เบิ่งผัก เบิ่งความสวยงามของผัก เป็นความภูมิใจของคนปลูกอีหลีเดะ คนเบิ่งก็มักเบิ่งคือกัน ข้อยก็มักมาเบิ่งผักเลา เบิ่งความเขียวชอุ่มของผัก ความภูมิใจของเลาอีหลีเดะ ปลูกได้งามขนาดนี้ เราเห็นเราก็ภูมิใจนำเจ้าของเขาแฮ่งภูมิใจคัก ป้าบัวศรีเลาเป็นคนมักปลูกผัก เลาสิปลูกอยู่เบิดปีค่ะ หน้าฝนหน้าหนาว หน้าหนาวนี่สิปลูกหลายเป็นพิเศษ กะเอาบ่
กะเอา
กะเอามัดละโลละโล
ละโล
มัดละหนึ่งกิโล แต่งใบไปพร้อมเดะ เพิ่นสิเด็ดใบล่างไปออก เว เวลาเก็บจั่งซี้แหม เพิ่นสิเด็ดใบล่างออกไปนำ
แม่น
ให้เรียบร้อยไปนำเลย นี่ค่ะ
เฮ็ดบ่เป็นคือหมู่ดอกเอาไปถอนกองกองไว้จั่งไปเด็ดเฮ็ดบ่เป็น
ใช้เวลาโดนบ่ สามสิบกิโลนี่ เก็บแล้ว
เวลา มันสิสองสามชั่วโมงอยู่บ่เจ้าพอสิแล้ว
ใช้เวลาสองสามชั่วโมง ต้องตื่นแต่เช้าเนาะ
อืม
ก็เป็นตาเก็บม่วน หญ้าก็บ่มี เบิ่งแหน่ ผักถูกแสงแดดอ่อนๆ จะแม่นงามคักเนาะยายเนาะ
อืม
มื้อใดสิปลูกอีกรุ่นใหม่
ฉันหูเลยเดี๋ยวก่อนไปหาที่ปลูกก่อน ปลูกที่เก่าบ่ได้
สิปลูกอีกอยู่ ปลูกที่เก่าบ่ได้
อืม
แล้วที่เก่าหม้องนี้สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เอาหยังลง
ปล่อยไว้
ปล่อยไว้
ลงหยังดอก
ปล่อยไว้สักเดือนหนึ่งจั่งซี้บ่
แม่นปล่อยไว้บ่ทันปลูกหยังดอก
พักดินไว้ก่อนเนาะ
ดิน บางที่อาจจะลงทั้งคุณบ่จัก
ทางนั้นก็เป็นพื้นที่ว่างอยู่ค่ะ
ห่างอยู่อาจสิบ่ได้
พู้น นี่อาจสิลงทางนั้นก็ได้
เวียนอยู่นี่
ปลูกพืชหมุนเวียนเก็บขายได้ตลอด ผักบุ้งป้าบัวศรีเลาปลูกได้งามกว่าหมู่อีหลีค่ะ สอบถามเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ เพิ่นก็บอกว่าตอนแรกแรกน่ะเพิ่นก็ตีแปลง แล้วเพิ่นบ่ได้เอาหยังรองพื้นบ่มีปุ๋ยรองพื้น ก็สิกรีดร่องยาวยาวไป ทีนี้ก็เอาเม็ดผักบุ้งหยอดไปค่ะ หยอดเป็นแถวเป็นแถวไป เวลาเกิดมาก็สิได้งามงามต้นเสมอกัน ต้นสิบ่ห่างกันเกินไปบ่ถี่กันเกินไปค่ะ หลังจากเมล็ดผักบุ้งเกิดขึ้นมางอกขึ้นมาได้จักอาทิตย์ยายจั่งใส่ปุ๋ย
ได้อาทิตย์หนึ่ง
ได้อาทิตย์หนึ่งจั่งใส่ปุ๋ยยูเรียค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่รอบที่สองอีก ห่างกันโดนบ่คะ
ห่างกันกับเป็น อาทิตย์ อาทิตย์กว่านี่แหละ
ห่างกัน
ประมาณสิบวัน
ห่างกันสิบวัน สรุปแล้วใส่ปุ๋ยยูเรียสองเทื่อก็ได้เก็บขายเนาะ
แม่น
นี่ค่ะ ก็สิได้ใบงามๆจั่งซี้ล่ะนี่
ปุ๋ยรอบสองก็สามวันสี่วันก็ได้ถอนแหละ
ใส่ปุ๋ยรอบที่สองสามสี่วันก็ถอน งามคักงามแน่ ผู้ใดอยากปลูกนี่แนะนำเลยค่ะผักบุ้งนี่ ปลูกได้ง่าย ดูแลง่าย ใส่ปุ๋ยแค่สองเทื่อต้นทุนก็ต่ำค่ะ เพราะละ เพราะว่าเมล็ดผักบุ้งนี่กิโลละร้อยแปดสิบบาท ใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยสองเทื่อค่ะ ปุ๋ยยูเรียสองเทื่อแค่นั้นเอง แล้วก็บ่ได้ฉีดพ่นยาฆ่าแมลง ของป้าบัวศรีนี่ถือว่าโชคดีอยู่เพราะว่าบ่มีแมลงมาลงของเรา แต่ว่าบางสวนก็สิมีแมลงมาลงเด้อค่ะ บางสวนก็เป็นโรครา เป็นใบด่าง แต่ว่าของเพิ่นนี่บ่เป็นค่ะ ตั้งแต่ปลูกมานี่เป็นโรคใบด่างคือเขาบ่
คันปลูกซ้ำที่เก่าเป็น
อ๋อ เพิ่นว่าถ้าปลูกซ้ำที่เก่านั่นมันเป็น เป็นโรคใบด่างอยู่เพิ่นว่า
แม่น
แปลงนี้ก็สิอั่นถอนออกแล้วก็สิตากดินไว้ก่อนเนาะพักดินไว้ก่อน
เอาหยังมาลงอีกละ
พักดินไว้ก่อนประมาณเดือนหนึ่งแม่นบ่ยาย
แม่น
สิหาแนวอื่นมาลง สิบ่ปลูกซ้ำหม้องเก่าค่ะ
ซ้ำหม้องเก่าซ้ำหม้องเก่าบ่ได้เป็นโรค
สรุปแล้วซ้ำหม้องเก่าบ่ได้เพิ่นว่ามันเป็นโรคต้องหาหม้องปลูกใหม่ สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมสวนผักบุ้งป้าบัวศรีนำกันค่ะ ขอให้มีความสุขกับการชมสวน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดาวบ้านสวนนำในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เก็บผักซอยป้าบัวศรีก่อนบาดนี้